อุ้ยโดนล็อกอุ้ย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  อุ้ย
อืมอืมเก็บเรียบเอ้ยฮอนเก็บเรียบซอยเข้าไปดิซอยกว่าเมื่อกี้ มามา ไปไหนไปไหนจ๊ะน้อง เลยจับเลยจับเลย แล้วสวนจังหวะด้วยสวนยัด อ้าวไล่คิวด้วย
เอาไปกิน
เฮ้ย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 ฟิกฟิกเอาฟิกสวยเพื่อนจับสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามาทำไมมาดิซอยพูดดิ วันตาท้ายแล้วกินข้าวแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาละมาอยู่กับแวนออฟเลนอุ้ยมอทอส เอส คิว มาหลอด เอ คิว อีกโอ้โห
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เอาอะไรไปชนะอืม บอกได้คำเดียวนะครับเกมนี้ <coughs>
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ขอก่อนแล้วกัน สอนให้เด็กมาดูว่า valhein มัน offlane ไม่ได้ไง มาตี
เลือด้สู้
มาลอดดา
ดีกว่าเลือดซ่อน
เอามาเล่นนายกับนายนายโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยมาลอด
ลงไปแล้วนะ ไม่ลงหรอก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลงอะไรเขาหมุนมั่วเฉย โอ้ย
เอาไปกิน
ยังไงกลางยังไงให้ช่วยหรือเปล่า
จงนำหน้าศัตรูหนึ่ง
เลนกลางของเราถูก
ต้อง
ก้าวเสมอ
โจมตี
เออไม่ต้อง เขาเดิน
นั่นไง
เมฆเขาเดินเลนแล้วแต่เมฆเลนเรายังอยู่ที่เดิม
ไม่ตาย
คนรักคนรักเลนกลางนะครับ
อยู่นั่นแหละคนเดียวขึ้นได้
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเมฆเขามาเนี่ย
ไม่ตายแล้วขึ้นบน
อ่ะแล้วเตะ ขึ้นบนเฉยมาช่วยเลย
ไม่
เออจำไว้เลยเขาไม่ช่วยแล้วเออ ดูไว้
ปล่อยให้ตายอย่าเป็น
แต่ถ้า
กลาง
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะตาย <laughs> เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เมียอันตีปะ
ยังไม่มีเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อุ้ย อุ้ยมีแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนล็อกอุ้ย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  อุ้ย
ดีมาก
อืมอืมเก็บเรียบเฮ้ยฮอนเก็บเรียบซอยเข้าไปดิซอยกว่าเมื่อกี้ เก็บ quad kill เอาไม่เอา triple kill พูดผิด
เอาไปกิน
อ่า
เห็นปะ
เขาเรียกว่าจังหวัด
อันนี้เขาเรียกว่า
จังหวัดช่วงชุลมุน
เก็บได้เพราะเขาหลอกเมื่อกี้
เออ
เขาอันติมาพอดี
ใช่หรือเปล่า
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอก
ใช่
เออ
นะ
ดูมาดิ มาหลอด หุ่นอยู่ป้อมเดียว เฮ้ย เล่นกันหน่อยน้องเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อยมาหลอดเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย
เอาไปกิน
เอาดิ
อะไรวะน่ะ
ได้นะ
โดดเพื่ออะไรก่อน
ได้นะ
Been defeated.
โดดเพื่ออะไรคุณโดดเพื่ออะไรครับมาลงคุณมาหลอดคุณโดดเพื่ออะไรคุณโดดเพื่ออะไร มาดิมาดิมามา เอาเอาผมอยู่นี่นะผมไม่ไปไหนด้วยเอาเอา เอาดิเอาดิ เฮ้ยเดินหนีเฉยมารอดไปไหน
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
อะไรครับเนี่ย เดินหนีเฉย
โจมตี
เอาละได้เวลาเวทบูแล้วตีบูเข้าไป
มือละสิ
ยังยังยังไม่มาอีกยัง
เออ เอาดิเอาดิ
เอาไปกิน
อย่ามาจับเรายกเลยอันตี้ สวยปล่อยมันจับมันจับยังจับยัง โอเค <laughs> มันจับเขาต้องปล่อยมันเห็นเขามาไง
ไม่แบบเพราะว่ามันโดนนี่เลย้
เฮ ยมันโดดมันโดดช่วยหน่อย
ได้ไหม จะไปช่วยยังไงสภาพ
อุ้ย
ได้
คลิกซี่ไม่ช่วยเลย
ช่วยแล้ว
ช่วยอะไรก่อน
ช่วยยกไง
ไหนอะไม่เห็นยกเลยเมื่อกี้
โอ้ยไอ้ว่าอย่ามั่ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยกอะไรมันไม่เห็นรอยเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ลอยอะไร
มั่วเละ
เราต้องรอด
บอก
อุ้ย เนี่ยแพ้เลยเนี่ยเขาตายแล้วแพ้เลยเท่ากับแพ้เลยเนี่ย เขาตายเท่ากับแพ้เลยดูปะ เอาใหม่เอาใหม่
แล้วทำนี้ได้ อุ้ยอุ้ยสนิทมา
<laughs>
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อุ้ย
อุ้ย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  อ้าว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 มาหลอดยังไง
เอาไปกิน
อ้าว อ่ะโดดทำไมเพื่อนเอาป้อมแตกนะ โอเค
ข้อ
อ้าวมา ไปไหนไปไหนจ้ะน้อง
Defeated an enemy.
<laughs>
Ultimate.
เขาอยู่คนเดียวได้ เกมนี้เขาอยู่คนเดียวได้
ทายสิว่าใครกำลังมา
คนเดียวเลย
เนี่ยสบายด้วยเนี่ย ได้หมดอะได้หมดอะได้หมดอะ
เรื่องดี
ทำเวลา
ไม่กันเหรอล่างอ่ะนะอะไรเตอร์
ไปละ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ฮึบ ฮันแน่ฮันแน่โอ้ยบอทอนไล่บอทอนไล่โอ้ยบอทอน ใจเย็นเลยน้องชาย
ไปอ่ะ
จังหวะนี้ยังไงยังไงไอฮอนยังไงปาดดิน้องปาดเฮ้ยไหวไหวเฮ้ย
ไม่ตายอีกเหรอ
เฮ้ย แย่งเฉยเอา
รอดได้ไง
อะไรเอาอะไรมาตายโอ้ย ไปเลยไปอยู่คนเดียวเลยไอ้ฟิวฟิตเนี่ยอยู่ๆมาล้าตู อะไรครับเนี่ย คนเดียวก็ได้ ลูดลูดลูด dark ลูด dark ลูด dark จังหวะนี้ตีตีเฮ้ยมันมามาเพื่อนมา ช่วยหน่อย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 ยกมันยกลันติยกลันติยกลันติ
ไม่เอาหรอกไปแล้ว
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
คอมพิวเตอร์อยู่คุม
อะไรเลนบนยังไม่ได้หรอเลนล่างเขาไปนู่นไปถึงไหนถึงไหนต่ออะไรละ
ไม่น่าจะสู้ไหวนะลินบน
ขอรูดป้อม ยกยกมาให้หน่อย เฮ้ยมันโดดเยอะ โดดบ่อยโดดเก่งเหลือเกินเราเนี่ย
เนี่ย
มาหลอดโดดเก่งเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยยังยัง
อุ้ยจะตายม้วน
เอาแล้วยังไง
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
จะตายแล้วจะยังไงเขาไม่เข้าดิ
เออจะตายแล้วเสีย
เขาไม่เข้าดิ ลูดป้อมก่อนลูดป้อมก่อนลูดป้อมก่อนไอ้เนี่ยลูดไม่ใช่ดิลูด dark ก่อนขอ dark ก่อน โอเค
เฮ้ยใครวะ
เออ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 
ใครอะ
ยัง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 ไม่มาอีกยัง มาดิแม่งเอ้ยโอ้โห
ถอย
เป็นไงล่ะทำอะไรกับเขาไว้ ปล่อยเขาอยู่คนเดียว
เอาเลยกลางเอาให้ได้นะอยู่คนเดียวอ่ะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
สบาย เหลือเหลือ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เนี่ย เนี่ยยิงป้อมข้างๆเนี่ยเนี่ย เอ้ยจับเลยจับเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วสวนจังหวะด้วยสวนยัด
ถอย
อ้าวไล่คิวด้วย
เขาไปดูบนก่อนนะ
อ่าดูไปดูโอเคดูเดี๋ยวเขาเอากลางให้
น่าสงสารจริง
มีน้ำใจมีน้ำใจ เฮ้ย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 สนิทโอ้โหแม่งเอ้ย
Shut down.
แบบแท้แบบขโมยบูเพื่อน ขโมยบูเพื่อน มาทอสเจอกันหน่อยเพื่อน
นี่เราเป็นอะไรนะ
เอาไปกิน
เฮ้ย อะไรของเราเนี่ย
แจ็คพอต
โอ้โห หายอีกแล้วคุณผู้ชม
เอาไปกิน
ไหวไม่เอ่ยเลนกลาง
Onslaught.
เฮ้ยเป็นไปได้พี่ฆ่าได้
เลือดสู้
แล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้
ดีกว่าเลือดซ่อน
เออเออเออ
Your team has destroyed a tower.
ช่วยด้วยนะไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยไม่ช่วย
ไม่ขอให้คุณก็ของ
เออ
อันนี้ก็จบ
เออเอามาดิ
เอาไปกิน ปิดจ็อบ
เฮ้ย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 ฟิกฟิกเอาฟิกฟิกฟิก
จับได้
หมดแล้วน่ะ มันหมดแล้วน่ะสวนดิสวนดิ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
อ้าว ออกมาสวนหมดแล้วดิ
An enemy has been defeated.
สวน สวน
An enemy has been defeated.
สวน
Double kill.
ไม่ตายด้วย
An ally has been
ไปตอนนี้แหละ
โอ้ ยเอ้ยมาจากไหนเนี่ย
Double kill.
มาจากไหน
Triple kill.
โอ้ยมันหนักอยู่ไหนเนี่ย
มึนละสิ
สวยเพื่อนจับสวย
An enemy has been defeated. Shut down.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกมาไหนมาดิซอยพูดดี
Quad kill.
เมกา
Ace.
ไม่มีใครได้ไปวะ มันไม่ได้เมกาอ่ะ ไม่ได้เมกาเฉย
รวมตัว
อะไรเนี่ย
คีบเหรอ
See you again today อย่าลืมเป็นล้อนาย
ที่อยู่อาเกเรสเดินเป็นร้อนในเสียงพี่เอก
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
เลือดสู้ ดีกว่าเลือดซ่อน
อ้าวกูยกสวย หาย ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ทางตรงคือทาง
ได้ไปหลายคิวอยู่นะ
ขี้หมู
ขี้โม้อะไรดูอยู่ดู
ขี้หมู
โอ้ได้ quad kill เอ็ม วี พี สวยๆ งามๆ valhein offlane ฉ่ำ
ขี้หมู
ประมาณนี้ ขี้โม้อะไรก่อน
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a